Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun.
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้ว วันนี้ผมมีเกม Candy Pop มาแนะนำครับ เป็นเกมของค่าย SP Gaming บอกเลยว่าเกมนี้เล่นง่าย แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ สำหรับใครที่ติดตามคลิปของผมอยู่แล้ว ก็น่าจะทำการฝากเงินถอนเงินเป็นกันอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ที่กำลังดูคลิป โปรดทำตามได้เลยครับ หรือย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลย เกม Candy Pop นั้นตัวเกมนั้นจะคล้ายๆกับเกมสล็อตทั่วไปครับ เพียงแค่เราเลือกราคาในการหมุนแต่ละครั้งมีตั้งแต่ 6 บาท เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่ 6 บาท ไปจนถึงครั้งละ 60 บาท แต่เกมนี้ต่างจากสล็อตตรงที่เราสามารถชนะต่อเนื่องติดๆกันได้ ต่อการหมุนเพียงครั้งเดียว และเงินรางวัลจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวด้วย ลักษณะของตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยที่ @sbb347 ที่นี่เราดูแลรวดเร็วบริการดีตลอด 24 ชั่วโมง ฝากไม่มีขั้นต่ำ อยากฝากเท่าไหร่ก็ได้ แอดไปได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร ฝากติดตามด้วยเหมือนกัน เอาล่ะ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
และได้ทุกอย่าง 547แล้วก็ไม่เซ็นต่อ547บางงานไม่มีการสั่ง547บริการแล้ว24ชั่วโมง